หนูเน่ นี่หนูมีแฟนหรือยังคะ
ยังเลยอะค่ะคุณเฮด
แล้วอนาคต หนูอยากจะหาแฟนแบบไหนล่ะคะ
เน่แต่อยากจะมีแฟนที่นิสัยดี แล้วก็ใจดี เหมือนคุณเฮดอะค่ะ
ใช่ ข้อเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะ
แต่ว่า คุณโมเขาไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ คุณโมเขาบอกกับเนตรว่า เนตรอะต้องหาแฟนที่รวย ถ้าไม่รวยเนี่ย ถึงจะนิสัยดีแค่ไหนอะก็ไม่มีประโยชน์อะค่ะ ปกติแล้ว เนตรก็เห็นคุณนายเขาว่าคุณเฮดเป็นประจำเลยนะคะ เนตรอะ สงสารคุณเฮดจริงๆเลยค่ะ
ใช่ ปกติแล้วคุณนายอ่ะก็ชอบพูดจาดูถูกพี่แบบนี้ประจำแหละ แต่ก็ทำไงได้ล่ะ
เนตรก็เหมือนกันค่ะ เนตรอะชอบโดนคนอื่นเขาดูถูกเป็นประจำเลยอะ
เน่ เราสองคนเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะ แถมยังเข้าใจกันได้ดีอีก งั้นต่อไปเนี่ยพี่จะเพิ่มเงินเดือนให้หนูเดือนละ1,000นะ
จริงเหรอคะคุณเฮด ขอบคุณคุณเฮดมากๆเลยนะคะ
เอาล่ะ ต่อไปเนี้ย หนูไม่ต้องเรียกพี่ว่าคุณเฮดแล้วนะ ให้เรียกว่าพี่เฮดแทน
ค่ะ พี่เฮด พี่เฮดเนี่ย ใจดีกับเนตรที่สุดเลยนะคะ พี่เฮดคะคือว่าพ่อของหนูโทรมาบอกว่าแม่หนูไม่สบายหนักตอนนี้ต้องการใช้เงินด่วนเลยค่ะพี่เฮด หนูขอ เบิกเงินเดือนล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ
แม่หนูไม่สบาย จริงเหรอ
เรื่องแบบนี้เนี่ยใครเขาจะพูดเล่นกันล่ะคะ
ที่รักคะ อยู่นี่เองอ่ะ คือฉันจะออกไปธุระกับเพื่อนนะคะ คุณอยากได้อะไรไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คุณรีบไปสิ เดี๋ยวเพื่อนคุณรอนาน
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ เนตร นี่หนูโอนเงินให้แม่หรือยังคะ ทำไมล่ะ เงินไม่พองั้นเหรอ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ นี่ พี่ให้เก็บไว้ใช้นะ
ขอบคุณนะคะพี่เฮด
เออพลอย ฉันว่า ช่วงนี้สามีฉันแปลกๆอะแก ทั้งที่แม่บ้านกับสามีฉันเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะ แต่ช่วงนี้ ฉันรู้สึกว่าเขาสนิทกันแปลก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแก นี่ฉันจะบอกแกตั้งแต่ครั้งก่อนที่ฉันไปบ้านแกแล้วนะ แต่ว่าฉันก็กลัวแกว่าฉันน่ะ นี่แกลองคิดดูสิ ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อ่ะ ฉันไม่ได้จะว่าหรอกนะ แต่แม่บ้านแกสวยซะขนาดนั้น ถ้าฉันเป็นผู้ชายเนี่ยฉันก็ เอาแก ขวัญ จะไปไหนเนี่ย
ๆที่รักคะ ที่รัก ที่รัก เฮดคะ เฮด อ่ะเนตร ทำไม เธอแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีว่า เนตรเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็ไม่สบายด้วยค่ะคุณนาย ต้อง ขอโทษคุณนายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วนี่เธอเห็นคุณผู้ชายบ้างไหม
เอ่อไม่เห็นเลยค่ะ เนตรไม่เห็นเลยค่ะ
ไปไหนของเขาเนี่ย คุณเฮดคะ คุณเฮด
ว่าไงจ๊ะที่รัก เรียกผมเหรอ
นี่คุณไปไหนมาเนี่ยปล่อยให้ฉันเรียกหาตั้งนาน
ผม ไปอาบน้ำมาน่ะ
ไปอาบน้ำ ห้องน้ำข้างล่างเนี่ยนะ ช่างเถอะ มากับฉันเดี๋ยวนี้เลย นี่
อีกไม่นานเนี่ย ฉันก็จะได้เป็นคุณนายที่บ้านหลังนี้ <laughs> ลูกจ๋า เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะสบายกันแล้วนะ เดี๋ยวแม่เนี่ย จะได้เป็นคุณนาย แทนเมียคุณนายหน้าจืดนั่น โอ๊ย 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 เลือด ลูก พี่เฮด พี่เฮด พี่เฮด
เอ้าเนตรเป็นไรเนี่ย เนตร เนตรเป็นอะไรอะ เจ็บตรงไหน
ลูก พี่เฮดช่วยลูกของเราด้วยนะคะ
ลูก ตายแล้ว ได้การแล้วฉันต้องรีบไปบอกขวัญ
เนตร เนตรเนตรเนตรอย่าเพิ่งหลับนะเนตร เนตรแข็งใจไว้
คุณคือสามีคนไข้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ทางเราเนี่ยรักษาลูกคุณเอาไว้ไม่ได้ คือทางเราเนี่ยพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
ลูกไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ
จ้าพลอย
ฮัลโหลขวัญนี่แกรู้หรือยังว่าแม่บ้านบ้านแกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลอะ
รู้แล้วจ้าแม่บ้านบ้านฉันเนี่ยเป็นไส้ติ่งสามีฉันโทรมาบอกแล้ว
ไส้ติ่งบ้าอะไรแกฮะ นี่มันแท้งลูกฉันนี่ได้ยินพูดกับหูเลยนะว่าบอกว่าช่วยลูกฉันด้วยค่ะช่วยลูกฉันด้วยค่ะแก
อะไรนะ ท้อง
ใช่นะสิ ฮัลโหล ฮัลโหลแก
โม เมื่อกี้พลอยโทรมาบอกพี่ว่า พี่เขยแกเนี่ยทำสาวใช้ที่บ้านท้องอ่ะ ยังไม่พอนะ ตอนนี้เนี่ย แม่บ้านฉันมันแท้งด้วยอ่ะทำไงดีอะโม โม พี่ควรทำไงดีอะโม
พี่ขวัญพี่ใจเย็นก่อนนะพี่ มีอะไรเนี่ยค่อยๆคุยนะ แล้วตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ออฟฟิศอะ
โอเคพี่ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลเลยนะ จะได้เคลียร์กันให้รู้เรื่อง
ได้เดี๋ยวพี่ไปหานะ ท้อง อีเลวอีนางเมียน้อยอีหน้าด้าน
คุณอย่า
พี่ขวัญพี่ขวัญใจเย็นก่อนสิพี่ มีอะไรเนี่ยค่อยไปเคลียร์กันที่บ้านเถอะนะ
แกร้องไห้ทำไม ร้องทำไม แกอย่าบอกนะว่าแกเสียใจเหรอ แกเสียใจที่แกแท้งลูกเหรอ แกรู้ไหมที่แกแท้งเนี่ยมันเพราะอะไรก็เพราะตัวแกไงล่ะ ทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกเป็นยังไง
พี่กลับบ้านเถอะนะ
ส่วนแก ไอ้หัวเฮงซวย ฉันมีทางเลือกให้แกสองทาง ทางที่หนึ่งถ้าแกเลือกฉันเนี่ยแกก็ออกไปกับฉัน แต่ทางที่สอง ถ้าแกเลือกนางเมียน้อยเนี่ย แกก็ไปตัวเปล่าก็แล้วกัน
คุณ
พี่เฮด พี่เฮดอย่าไปเลยนะคะ
เนตร พี่ขอโทษนะ พี่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเองแต่พี่ต้องเลือกเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมากับพี่ พี่เลิกกับเขาไม่ได้จริงๆอ่ะ พี่รักหนูนะ แต่เรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ พี่ขอให้หนูรักษาตัวดีๆนะ แล้วก็ขอให้หนูเจอผู้ชายที่ดีกว่าพี่ ให้เรื่องของเรามันจบลงแค่นี้เถอะ พี่ขอโทษ
พี่เฮด พี่เฮด